สามตัว <gasps> ขอไปร้องไห้แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับวันนี้เลี้ยงกุ้งก้ามกราม ขนาด ห้าเซนเราเลี้ยงกันมาก็ขนาดตัวใหญ่ก็ พอสมควรแล้วเนาะ อีกไม่กี่วันก็จะได้จับกินแล้ว ดูนะ ก็ใหญ่นะแต่ไอตัวนี้ มันโผล่มาได้ยังไง ตัวกระเปียกเดียว ฮะ ดูมันดิ เทียบกับตัวอื่นดิ ตัวมันเล็กมากเลยนะไอตัวนู้นก็เล็กนะแต่เทียบกับไอตัวนี้ไม่ได้เลย แล้วช่วงนี้ กุ้งมันชอบปีนกันนี่ นะ เราเลี้ยงกุ้งฝอยนะมีกุ้งฝอยในบ่อด้วยแต่ไอตัวนี้คือกุ้งก้ามกรามนะมันมาพร้อมกับตัวอื่นนะ ทำไมมันยังตัวกระเปียกอยู่เลย นะ มันยังตัวกระเปียกอยู่เลยแล้วเทียบกับไอตัวข้างๆมันเนี่ยไอนี่ไอตัวข้างๆนี่ขนาดกลางนะ มันรอดมันได้ยังไงนะ นี่เราเจอบางสิ่งบางอย่างใต้น้ำอีกแล้วอ่ะ เรื่องเศร้า เต็ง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  เออกุ้งตายโอ้โหกุ้งขนาดกินเลยนะเนี่ย นะ ดูดิ โอ้นี่มันมีวุ้นอะไรอยู่ที่ตานี่ น่าเสียดายไหมเนี่ยฮะ ยังเป็นกลิ่นกุ้งอยู่ยังไม่เน่าเนี่ยแสดงว่าเพิ่งตายแหละดูโดนกินซะเรียบเลยเนี่ยดูดินี่เราก็เจออีกหนึ่ง หนึ่งศพ ของกุ้ง ตัวก็เท่าที่เห็นแล้วก็ค่อนข้างใหญ่นะ แต่ดูลักษณะน่าจะเป็นตัวเมีย เพราะว่าหางมันกุดกุด แต่ไอตัวที่มันหางกุดแล้วเราคิดว่ามันน่าจะไม่รอดนะตั้งนานแล้วก็คือไอตัวนี้นะ แต่มันก็อยู่มาได้นะมันตายนะมันยังสดอยู่แล้วก็แกะ สดไหมเนี่ยดูสิ อันนี้ถือว่ากินได้หรือยังเนี่ยแต่นี้จะเป็นกุ้งก้ามกรามนะสังเกตนะ ข้างในเนี้ย มันจะเป็นมันของกุ้งอันเนี้ยกุ้งแม่น้ำที่เราเวลาเอาไปย่างแล้ว แล้วมันมันก็คือตรงส่วนนี้แหละ อ่าแต่ต้องตัวผู้นะมันก็จะมีมันเยอะหน่อยน่ากินอย่างนี้ ส่วนตัวของมันนะ แกะแล้วก็จะฉีกเป็นชิ้นๆแล้วก็ให้เป็นอาหารกุ้ง กินไม่กินไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเก็บ เนาะ แม้ตัวจะตาย กลายเป็นวิญญาณล่องลอย แต่ก็ยังเหลือร่างกาย เอาไว้ให้เรา บริโภค จะขึ้นมาให้อาหารเย็น ตอน หกโมงกว่า ขึ้นมาก็เจอเรื่องไม่ดีเลยอ่ะดูสิ ดูดิโห นิ่มปล่อยเลยอ่ะ ดูหัวดิ โอ้โห ดูดิ ตัวใหญ่อ่ะมือไม้สั่นหมดแล้ว ไม่พอนะนี่อีกตัวหนึ่ง จะมีอีกไหมเนี่ย นี่อีกตัวหนึ่งอ่ะดูดิ เอ๊ะตัวนี้คุ้นๆไหม แต่ตัวนี้แข็งอ่ะ โอ้ ตัวนี้แข็ง น่าจะเป็นตัวเมีย ส่วนตัวนี้ล่ะ ผมยังดิ้นอยู่เลยนะเนี่ย ฮะ มันไม่กินตัวกันมั้ง อะ เดี๋ยว อะไรอีกเนี่ย ฮะ โอ๊ย เออนี่ก็นิ่มๆนะ หึ โอ้โหวันนี้สามศพเลยครับ เกิดอะไรขึ้นกับกุ้งแล้วเนี่ยมีอีกไหมเนี่ย สามศพแล้ว สองตัวไม่โดนกินอะไรเลย แต่ทีนี้หมดเกลี้ยงเลยเนี่ยอันนี้อันนี้เปลือกนุ่มๆอันนี้แสดงว่าลอกคราบ ดูหัวดิดูหัวดิ ดูดิโอ้ยถ้าเอาไปย่างกินคงจะอร่อย เอาไปย่างดีไหมเนี่ย สามตัว ขอไปร้องไห้แป๊บหนึ่ง